สวัสดีค่ะ จินจากฝ่ายการตลาดค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ออนไลน์ Success Academy ที่กำลังถ่ายทอดสดผ่านทาง YouTube Atomy Thailand Official ในขณะนี้ค่ะสำหรับผลิตภัณฑ์ที่จินจะมาแนะนำให้ทุกท่านได้รู้จักกันในวันนี้นะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ไม่ว่าใครลองใช้เนี่ยก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าชอบมากๆค่ะ นอกจากนี้นะคะยังเป็นผลิตภัณฑ์ที่เหมาะกับทุกสภาพผิวที่สำคัญก็คือตอบโจทย์ผู้ที่มีผิวบอบบางแพ้ง่าย ที่ง่ายต่อการเกิดอาการระคายเคืองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผิวแห้งผิวแดงหรือว่าผิวลอกนั่นเองค่ะ จริงๆแล้วผู้ที่มีผิวแห้งผิวมันหรือว่าผิวผสมตามปกติเนี่ยก็สามารถกลายเป็นผู้ที่มีผิวบอบบางได้เช่นกันนะคะ เพราะว่าในปัจจุบันนี้ค่ะ เรามีปัจจัยต่างๆที่ทำให้ผิวของเราเนี่ยบางลง แล้วก็เกิดการระคายเคืองได้ง่ายมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นอุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงไปค่ะ มลภาวะฝุ่นควัน แสงแดด การทำเลเซอร์นะคะ ไปจนถึงการใช้ผลิตภัณฑ์ที่อาจจะมีส่วนประกอบของสารที่ก่อให้เกิดการระคายเคืองต่อผิวได้ค่ะ เกริ่นกันมายาวขนาดนี้นะคะ เชื่อว่าท่านที่กำลังรับชมอยู่เนี่ย คงอยากจะรู้จักกับผลิตภัณฑ์ที่เหมาะกับทุกสภาพผิวอย่าง Atomy Derma Real Cica กล่องข้างๆนี้แล้วใช่ไหมล่ะคะ Atomy Derma Real Cica นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่พัฒนาต่อยอดมาจาก Atomy Calming Care Special ค่ะ เราใช้ส่วนประกอบที่มีความอ่อนโยน แล้วก็มีคุณสมบัติในการปลอบประโลมผิวอย่าง Centella Asiatica หรือว่าบัวบกเป็นส่วนประกอบหลักของผลิตภัณฑ์ทุกชิ้นในไลน์ Derma Real Cica นั่นเองค่ะ แต่ก่อนเข้าสู่ข้อมูลผลิตภัณฑ์นะคะ เรามาทำความรู้จักกับชื่อแล้วก็ที่มาของผลิตภัณฑ์ในกลุ่ม Derma Real Cica กันก่อนดีกว่าค่ะ คำแรกนะคะคือคำว่า Derma ค่ะ Derma ในที่นี้นะคะมาจาก Derma Cosmetics ค่ะ ซึ่งเกิดจากการรวมตัวกันของคำว่า Dermatology นะคะที่แปลว่าศาสตร์แห่งการวินิจฉัยและรักษาโรคค่ะ และรวมกับคำว่า Cosmetics นะคะที่แปลว่าเครื่องสำอางค่ะ ในไทยนะคะเรามักจะเรียกผลิตภัณฑ์ Derma Cosmetics ค่ะว่าเวชสำอางค่ะ คำต่อมานะคะนั่นก็คือคำว่า real ค่ะทำไมต้องใช้คำนี้นะคะ หลายท่านคงจะสงสัย ปกติแล้วนะคะ เวลาผลิตผลิตภัณฑ์บำรุงผิวต่างๆเนี่ยส่วนใหญ่ผู้ผลิตก็จะใช้น้ำบริสุทธิ์เป็นเบสหรือว่าปัจจัยพื้นฐานในการผลิตค่ะ แต่ Atomy Derma Real Cica นะคะ เราใช้ Centella Calming Complex ค่ะ ซึ่งเป็นการรวมตัวกันของสารสกัดจากบัวบกและสมุนไพรนานาชนิดนะคะ เราใช้สิ่งนี้เป็นเบสแทนน้ำธรรมดาทั่วไป ซึ่งมั่นใจได้เลยค่ะว่าเราจะได้รับสารสกัดจากบัวบกแท้ๆแน่นอน และนี่ก็คือคำว่า real นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะคำสุดท้ายนั่นก็คือคำว่า Cica ค่ะ เชื่อว่าหลาย ๆ ท่านที่ชมอยู่นะคะ น่าจะเคยเห็นคำคำนี้ตามแพ็กเกจผลิตภัณฑ์บำรุงผิวกันมาบ้างแล้วนะคะ เราจะเรียกสารสกัดจาก Centella Asiatica ว่า Cica ค่ะ ในช่วง สามถึงสี่ ปีมานี้นะคะ Cica เนี่ยมักถูกใช้เป็นส่วนผสมในผลิตภัณฑ์บำรุงผิวของแบรนด์ดังต่าง ๆ มากมายค่ะ ซึ่งราคาของผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมของ Centella Asiatica หรือว่า Cica เนี่ยก็จะค่อนข้างสูงตามไปด้วยนะคะ เพราะว่าคุณสมบัติของเขาค่ะ เขามีคุณสมบัติในการปลอบประโลมผิวนะคะ ลดการอักเสบระคายเคือง ช่วยสมานแผล ลดรอยดำรอยแดงค่ะ อีกทั้งทำให้ผิวของเราเนี่ยมีความยืดหยุ่นแล้วก็แข็งแรงค่ะ ต้องบอกว่าพอได้ยินคุณสมบัติแล้วนะคะ บวกกับในยุคนี้ที่เราต้องพบเจอกับมลภาวะฝุ่นควันแสงแดดทำให้ผิวของเราเนี่ยเกิดการระคายเคืองได้ง่ายๆ แบบนี้เนี่ยไม่แปลกใจเลยใช่ไหมล่ะคะว่าทำไมซิก้าจึงกลายเป็นส่วนประกอบของผลิตภัณฑ์บำรุงผิวที่ได้รับความนิยมอย่างมากในปัจจุบันนี้ค่ะ จนถึงตอนนี้นะคะ เราก็ได้ทราบถึงที่มาของคำว่า Derma Real Cica เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ และเช่นเคยค่ะ วันนี้ค่ะจินได้เตรียมจุดเด่นของผลิตภัณฑ์มาฝากทุกท่านที่กำลังรับชมอยู่ถึง สาม ข้อด้วยกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยพิมพ์คำว่าพร้อมมาที่คอมเมนต์ได้เลยค่ะ ค่ะสำหรับจุดเด่นข้อที่หนึ่งนะคะ Atomy Derma Real Cica ค่ะ เราใช้ Centella Calming Complex แทนเบสน้ำปกติทั่วไปค่ะ Centella Calming Complex เนี่ยเกิดจากการรวมตัวกันของส่วนประกอบ สาม ชนิดนะคะ ได้แก่ หนึ่ง ค่ะ Centella Asiatica Extract นะคะ หรือว่าสารสกัดจากบัวบกค่ะ สารสกัดจากบัวบกนะคะ จะมีส่วนประกอบที่สำคัญที่มีชื่อว่า Madecassol ค่ะ ตัวนี้นะคะจะมีคุณสมบัติในการลดการอักเสบระคายเคืองนะคะ ช่วยปลอบประโลมผิว แล้วก็มีฤทธิ์ในการฆ่าเชื้อแบคทีเรีย พร้อมทั้งกระตุ้นการสร้างเซลล์ผิวใหม่ได้ค่ะ สำหรับส่วนประกอบที่ สอง ใน Centella Calming Complex นะคะ นั่นก็คือ Calming Water ที่สกัดจากสมุนไพรถึง เก้า ชนิดด้วยกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสารสกัดจากพลูคาวค่ะ ที่มีฤทธิ์ในการต้านเชื้อแบคทีเรีย ต้านการอักเสบ สารสกัดจากใบกะเพราค่ะ ที่ช่วยปลอบประโลมผิวนะคะ บรรเทาอาการระคายเคือง สารสกัดจากมัชเมลโล่ค่ะ ที่ช่วยในการผลัดเซลล์ผิวใหม่นะคะ รวมทั้งลดการระคายเคืองของผิวได้ดี และสารสกัดจากดอกคาโมไมล์นะคะ ที่มีประสิทธิภาพในการปลอบประโลมผิวนะคะ บรรเทาอาการคันที่เกิดจากความแห้ง แล้วก็เพิ่มความยืดหยุ่นให้กับผิวได้อีกด้วยค่ะ นี่เป็นเพียงตัวอย่างแค่ สี่ สารสกัดจากทั้ง เก้า เท่านั้นเองนะคะ ยังไม่พอค่ะ ใน Centella Calming Complex นะคะ ยังมีส่วนประกอบที่เรียกว่า Centella ดี เอ็น เอ ค่ะ ขออภัยค่ะ Centella Asiatica ดี เอ็น เอ ค่ะ ใน Centella Asiatica ดี เอ็น เอ นะคะ จะมีส่วนประกอบที่มีชื่อว่า โซเดียม ดี เอ็น เอ หรืออสุจิปลาแซลมอนค่ะ ตัวนี้นะคะจะมีคุณสมบัติในการให้ความชุ่มชื้น ช่วยฟื้นฟูผิวที่เสื่อมสภาพนะคะ พร้อมกระตุ้นการสร้างเซลล์ผิวใหม่ได้อีกด้วยค่ะ จะสังเกตได้ว่าส่วนประกอบทั้ง สาม ใน Centella Calming Complex เนี่ยจะมีคุณสมบัติที่ช่วยในการปลอบประโลมผิว ต้านการอักเสบ ลดการระคายเคืองของผิวนะคะ ซึ่งเหมาะมากๆกับผู้ที่มีผิวบอบบางแล้วก็แพ้ง่ายค่ะ สำหรับจุดเด่นข้อที่ สอง นะคะ Atomy Derma Real Cica ค่ะ ผ่านการทดสอบมากมายค่ะ ผลิตภัณฑ์ทุกชิ้นในนี้นะคะ ผ่านการทดสอบทางแพทย์ผิวหนัง หรือที่เรียกว่า Derma Test จากประเทศเยอรมัน และผ่านการทดสอบ Hypoallergenic Test ค่ะ ซึ่งมั่นใจได้ว่าไม่ก่อให้เกิดอาการแพ้ แล้วก็การระคายเคืองต่อผิวแน่นอนค่ะ นอกจากนี้นะคะ เรายังมีการทดสอบทางคลินิกจาก Korean Institute of Dermatological Science ค่ะ โดยเราให้กลุ่มตัวอย่างจำนวน ยี่สิบ คนค่ะ ได้ทดลองใช้ผลิตภัณฑ์ Atomy Derma Real Cica เป็นระยะเวลา สาม สัปดาห์ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ แสดงให้เห็นว่า Atomy Derma Real Cica ค่ะ สามารถบรรเทาอาการอักเสบของผิวค่ะ ลดอาการระคายเคือง ลดการสูญเสียน้ำของชั้นผิว ปลอบประโลมผิว แล้วก็ลดการระคายเคืองที่เกิดจากรังสี ยู วี ได้สูงถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สำหรับจุดเด่นข้อที่สามนะคะ Atomy Derma Real Cica เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีความเป็นกรดอ่อนๆ เหมาะกับสมดุลของผิวค่ะ โดยปกติแล้วนะคะ ค่า พี เอช ของผิวเนี่ยจะอยู่ที่ระดับ ห้าจุดห้า ซึ่งมีความเป็นกรดอ่อนๆ ตามธรรมชาติ เพื่อปกป้องผิวจากเชื้อแบคทีเรียค่ะ ถ้าหากเราใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีค่า พี เอช ที่เหมาะสมกับผิวเนี่ย ก็จะช่วยรักษาสมดุลของผิวไว้ค่ะ แต่ถ้าหากเราใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีค่า พี เอช ที่มีความเป็นด่างมากเกินไปนะคะ ก็อาจจะไปทำลายเกราะป้องกันของผิวเรานะคะ แล้วก็อาจจะกลายเป็นสาเหตุที่ทำให้ผิวของเราเนี่ยแห้งเสีย แล้วก็บอบบางแพ้ง่ายนั่นเองค่ะ ในผลิตภัณฑ์ Atomy Derma Real Cica หนึ่ง เซตนะคะ จะประกอบไปด้วย Atomy Derma Real Cica Toner ค่ะ Atomy Derma Real Cica Ampoule และ Atomy Derma Real Cica Cream เรียงตามลำดับการใช้งานแบบนี้เลยค่ะ สำหรับ Atomy Derma Real Cica Toner ค่ะ มาในขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร นะคะ เรียกได้ว่าเป็นการบำรุงผิวในขั้นตอนแรกค่ะ ในโทนเนอร์นี้นะคะ จะมีส่วนประกอบของ Centella Calming Complex ที่จะช่วยปลอบประโลมผิว กักเก็บแล้วก็ล็อกความชุ่มชื้นให้แก่ผิวนะคะ พร้อมเสริมเกราะปกป้องให้กับผิวได้อีกด้วยค่ะ วิธีการใช้นะคะ จินนำมาฝากทุกท่านถึง สาม วิธีด้วยกันค่ะ โดยเราจะใช้โทนเนอร์หลังขั้นตอนการทำความสะอาดใบหน้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับวิธีที่หนึ่งค่ะ ผู้ที่ไม่โปรดปรานการใช้สำลีนะคะ เราสามารถเทผลิตภัณฑ์ลงบนฝ่ามือ จากนั้น warm ให้ทั่วนะคะ แล้วก็ tap ลงบนใบหน้าให้ทั่วใบหน้าได้เลยค่ะ และวิธีที่สองค่ะ ถ้าหากเราถนัดใช้คู่กับสำลีนะคะ ให้เทผลิตภัณฑ์ลงบนสำลีในปริมาณที่เหมาะสมนะคะ จากนั้นเราจะเช็ดนะคะเบาๆค่ะ จากด้านในสู่ด้านนอกตามแนวผิวนะคะ เราไม่ควรเช็ดแรงเกินไปนะคะ เพราะว่าอาจจะทำให้ผิวของเราเนี่ยถูกทำลายได้นั่นเองค่ะ และวิธีที่สามค่ะ สำหรับผู้ที่ต้องการการปลอบประโลมเฉพาะจุดนะคะ สามารถเทโทนเนอร์ลงบนแผ่นสำลีให้ชุ่มเลยนะคะ เราจะทำให้เขาเนี่ยกลายเป็นมาสก์แบบชั่วคราวค่ะ จากนั้นค่ะเราจะวางเขาในบริเวณจุดที่เราต้องการการบำรุงเป็นพิเศษไว้สักพักหนึ่งนะคะ วิธีนี้ก็จะช่วยลดอุณหภูมิ แล้วก็ทำให้ผิวของเราเนี่ยผ่อนคลายได้ดีมากๆเลยละค่ะ หลังจากที่เราใช้โทนเนอร์เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาใช้ Atomy Derma Real Cica Ampoule ค่ะสำหรับ Atomy Derma Real Cica Ampoule นะคะ เรามาในขนาด สี่สิบมิลลิลิตร ค่ะ ใน Atomy Derma Real Cica Ampoule เนี่ย นอกจากจะมีส่วนประกอบของ Centella Calming Complex แล้วนะคะ ยังมีส่วนประกอบของ Centella Asiatica Peptide นะคะ และ Madecassoside ที่สกัดได้จากบัวบก ซึ่งมีฤทธิ์ในการบรรเทาอาการอักเสบ การระคายเคืองของผิวนะคะ บำรุงผิวที่บอบบางพร้อมเสริมเกราะป้องกันผิวให้แข็งแรงค่ะสำหรับวิธีการใช้นะคะ จินนำมาฝากถึง สอง วิธีด้วยกันค่ะ วิธีแรกนะคะ เราจะหยดแอมพูปริมาณ หนึ่งถึงสอง หยดนะคะ แล้วก็ทาให้ทั่วใบหน้า ปล่อยทิ้งไว้สักครู่นะคะ สารบำรุงเข้มข้นเนี่ย ก็จะเข้าปลอบประโลมผิวอย่างทันทีเลยละค่ะ และวิธีที่สองค่ะ คือการทาแบบ layering นะคะ โดยเราจะทาซ้ำ สองถึงสาม ชั้นในวันที่เราต้องการการปลอบประโลม แล้วก็การดูแลผิวอย่างเร่งด่วนได้ค่ะ และชิ้นสุดท้ายในเซตนี้นะคะ นั่นก็คือ Atomy Derma Real Cica Cream ที่มาในขนาด ห้าสิบมิลลิลิตร ค่ะ ใน Atomy Derma Real Cica Cream นะคะ จะมีส่วนประกอบของ Centella Calming Complex และ Madecassoside ซึ่งมีคุณสมบัติอย่างที่จินได้กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้แล้วนะคะ ยังมีส่วนประกอบของ Centella Asiatica Ceramide ที่สกัดจากพืชถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ มีคุณสมบัติในการช่วยฟื้นฟูผิวนะคะ แล้วก็เสริมสร้างเกราะป้องกันให้ผิวของเราเนี่ย เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ยังมีส่วนประกอบของ Teca Oleosome ที่ได้จาก Tritate Extract of Centella Asiatica ค่ะสิ่งนี้นะคะเป็นส่วนประกอบสำคัญที่สกัดได้จากบัวบกค่ะ เขามีฤทธิ์ในการสมานแผลนะคะ ร่วมกับเทคโนโลยีที่เรียกว่าไฟโตโอริโอโซมค่ะ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีในการกักเก็บสารสำคัญเอาไว้ด้านในผลิตภัณฑ์นะคะ เมื่อเราทาผลิตภัณฑ์ลงบนผิวไปแล้วเนี่ย สารสำคัญที่ถูกกักเก็บไว้ก็จะถูกปล่อยเข้าสู่ผิวได้อย่างตรงจุดแล้วก็มีประสิทธิภาพมากๆเลยละค่ะ แพ็กเกจผลิตภัณฑ์ของ Atomy Derma Real Cica Cream นะคะ ถ้าสังเกตเนี่ยจะออกแบบมาให้กลายเป็นหลอดแบบนี้นะคะ ขนาดเล็กกระทัดรัดนะคะ น่าใช้แบบนี้ค่ะ เพื่อช่วยลดการปนเปื้อนของผลิตภัณฑ์ค่ะ หากเราต้องการใช้ปริมาณเท่าไหนนะคะ เราก็บีบในปริมาณเท่านั้นเลย สำหรับวิธีใช้นะคะ จินนำมาฝากถึง สอง วิธีด้วยกันค่ะ วิธีแรกนะคะ เราจะใช้เป็น Sleeping Mask ค่ะเราจะทา Atomy Derma Real Cica Cream นะคะ ในปริมาณที่พอเหมาะค่ะ เป็นชั้นบางๆให้ทั่วใบหน้า ซึ่งเราสามารถทาซ้ำได้หลายๆชั้นนะคะ จนรู้สึกว่าเหมือนมีแผ่นมาสก์อยู่บนใบหน้าค่ะ เราสามารถมาสก์ทิ้งไว้ได้ทั้งคืนเลยนะคะ ไม่ต้องล้างออกค่ะ พอตื่นขึ้นมาอีกวันนึงค่ะ เมื่อเราลองสัมผัสที่หน้าเนี่ย เราจะรู้สึกได้ทันทีค่ะว่าหน้าของเราเนี่ยเนียนแล้วก็นุ่มขึ้นค่ะ แล้ววิธีที่สองนะคะ เราจะใช้ Atomy Derma Real Cica Cream เนี่ยเป็น Makeup Base เพื่อให้ผิวในลุคแบบฉ่ำ glow แบบสาวเกาหลีค่ะ โดยเราจะใช้ปริมาณเล็กน้อยนะคะ ทาบริเวณที่แสงตกกระทบอย่างเช่นโหนกแก้มนะคะ บริเวณสันจมูกหรือว่าบริเวณปลายคางค่ะ เราจะทาก่อนการลงครีมกันแดดหรือว่า cushion เพื่อให้ผิวของเราเนี่ยดูเปล่งประกายแบบสาวเกาหลีค่ะ ผลิตภัณฑ์ในกลุ่ม Atomy Derma Real Cica เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์เพื่อการปลอบประโลมผิวโดยเฉพาะนะคะ วัยรุ่นก็สามารถใช้ได้เช่นกันนะคะ เพราะว่าเป็นวัยที่เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงของร่างกาย ผิวก็จะค่อนข้างเซนซิทีฟนะคะ หรือว่าผู้ที่ต้องการจะพักผิวนะคะ ผู้ที่มีผิวอ่อนแอบอบบางแพ้ง่ายนะคะ ตลอดจนผู้ที่มีอาการการระคายเคืองของผิวเนาะ ทั้งจากมลภาวะภายนอกแล้วก็การทำเลเซอร์ ก็สามารถใช้ Atomy Derma Real Cica ได้ค่ะ ผลิตภัณฑ์ Absolute Quality Absolute Price อย่าง Atomy Derma Real Cica เนี่ยก็ได้วางจำหน่ายแบบเซตบนเว็บไซต์ Atomy Thailand เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ในราคาสมาชิกที่ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ราคาทั่วไปที่ สองพันหกร้อย บาท และ พี วี เนี่ยต้องบอกเลยว่าสูงถึง สามหมื่นเก้าพัน พี วี ค่ะ ในอนาคตนะคะ เราจะมีการจำหน่ายแบบแยกชิ้นแน่นอน แต่ว่าเมื่อไหร่เนี่ยอยากให้ทุกท่านนะคะ ติดตาม ดับเบิลยู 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 ดอท atomy ดอท คอม สแลช ที เอช ค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลข่าวสารต่างๆจากทาง Atomy ประเทศไทยนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องทาง YouTube Atomy Thailand Official แห่งนี้นะคะ หวังว่าข้อมูลที่จินนำมาฝากทุกท่านในวันนี้จะเป็นประโยชน์กับชาว Atomy ทุกท่านค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ จินต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ